เขมรแพ้ราบคาบครับพี่น้อง ทัพไทยประกาศชัยยึดเบ็ดเสร็จแนวรบปราสาทตาควายแตกตลอดเนิน หลังยึดเพิ่มเนิน 225 เขมรร่อนหนีหายกระสุนหมดกำลังตายเกลี้ยง โดยเราก็มาอัปเดตกันด่วนๆเลยครับ เพราะล่าสุดนะครับในตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ากองทัพเขมรกำลังอ่อนแรงและถอดใจไปตามๆกันเรียบร้อย เพราะดูแค่กองทัพภาค 2 ในตอนนี้ จากเดิมทีเขมรเป็นฝ่ายยิงรัวๆ แต่ตอนนี้เหลือพื้นที่ปะทะแค่ 4 พื้นที่ และที่สำคัญฝ่ายไทยกลายเป็นฝ่ายไล่บี้จี้ตูดเขมรกลับบ้านเก่า โดยด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 68 เวลา 17:00 น.ได้มีสถานการณ์ที่สำคัญในแต่ละพื้นที่ดังนี้ครับ พื้นที่สัตตโสม โดนตรวน ซัมแต่ ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนใหญ่ โดรนพลีชีพ FPV และจรวด BM-21 โจมตีแนวการวางกำลังของฝ่ายเราเป็นระยะระยะ กำลังพลปลอดภัย ปัจจุบันฝ่ายเราตรึงกำลังในพื้นที่และเสริมความมั่นคงณที่หมาย พื้นที่ผามออีแดง ห้วยตามาเรีย ภูมะเขือ ทั้งสองฝ่ายมีการปะทะเป็นระยะระยะ ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิง ลูกระเบิด ปืนใหญ่ โดรนทิ้งระเบิด โดรนพลีชีพ และจรวด BM-21 ต่อแนวการวางกำลังของฝ่ายเรา โดยฝ่ายเราตอบโต้ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด โดรนทิ้งระเบิด และปืนใหญ่ ซึ่งสามารถทำลายที่หมายฝ่ายกัมพูชาได้หลายแห่ง พื้นที่คณา ฝ่ายเราดำเนินการสถาปนาความมั่นคง ดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรง และตรึงกำลังในพื้นที่ ทหารพรานได้ปีนเนินขึ้นปักธงชาติไทยขึ้นเหนือเนิน 323 หลังเข้ายึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ และสถาปนาความมั่นคง ตอกย้ำอธิปไตยของชาติ เพราะที่นี่ผืนแผ่นดินไทย พื้นที่ตาควาย ฝ่ายเราดำเนินการกวาดล้างด้านหลังเนิน 350 สถาปนาความมั่นคงณที่หมาย ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงจรวด BM-21 เข้าใส่ฝ่ายเรา บริเวณเนิน 350 และตะควาย พื้นที่ตะเมือน ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่ จรวด BM-21 ฝ่ายเราทำการยิงต่อคลังกระสุนและที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนตลอดแนววางกำลังของฝ่ายกัมพูชา และนอกจากนี้เองมาล่าสุดครับ สดๆร้อนๆ ก็มีการรายงานแล้วว่าด่วนทัพไทยสามารถยึดเนิน 225 ได้เรียบร้อย โดยด้านกองทัพภาคที่ 2 ยังอยู่ในระหว่างปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำหรับเนิน 225 นะครับ ก็อยู่ห่างจากเนิน 350 ประมาณ 2 กิโลเมตร ทำให้ตอนนี้ทัพไทยสามารถยึดคืนแนวรบปราสาทตะควายได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วนั่นเอง โดยต่อมาก็ได้มีทางด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า หลังจากที่กองทัพภาคที่ 2 ประกาศยึดเนิน 225 ได้สำเร็จ เท่ากับว่าตอนนี้ตาควายและเนิน 350 ของเราจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คือผมถือว่าเมื่อกองทัพภาคที่ 2 ประกาศอย่างเป็นทางการ ก็เท่ากับว่ากองทัพต้องการให้ประชาชนได้ทราบ และสื่อไปถึงเขมรด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ไม่ดราม่านะครับ กองทัพเผยแล้วเขมรก็มีแผนที่ระหว่างเดียวกับเราเช่นกัน ทหารเขมรที่ฐานบริเวณเนิน 225 ก็ต้องแจ้งไปยังฝ่ายเสนาของเขมรแล้วเช่นกันว่า ฐานแตกให้กับทหารไทยไปแล้ว อยากสร้างความเข้าใจที่ดีให้คนไทยที่ติดตามข่าว คือในบริเวณแถบปราสาทตะควายจะมีช่องตามแนวชายแดนถึง 3 ช่อง เริ่มจากช่องตะควายซึ่งเป็นจุดปราสาทตะควายตั้งอยู่ ถัดไปจะเป็นเนิน 350 และช่องติ๊กเบาะ เลยไปอีกหน่อยจะเป็นเนิน 225 แล้วสุดท้ายคือในช่องกลางบริเวณหมู่บ้านทโมโดนของเขมร ในอดีตกัมพูชาสร้างถนนคอนกรีตแยกจากทางหลวงหมายเลข 58 ขึ้นสู่หมู่บ้านทโมโดนตรงช่องกลาง และยังสร้างถนนคอนกรีตแยกออกจากถนนที่ไปหมู่บ้านทโมโดน โดยสร้างถนนอีกเส้นเพื่อมุ่งหน้าไปยังปราสาทตะควาย ซึ่งอยู่ห่างประมาณ 7 กิโลเมตร ผมวาดเส้นถนนด้วยสีเหลืองนะครับจะได้เข้าใจ ถนนคอนกรีตเส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นทางในการขนส่งยุทธประจัยและเสริมกำลังให้กับกองทัพกัมพูชา ในการสู้รบกับทหารไทยมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังมีกระเช้าที่ถูกสร้างจากพื้นที่ราบของเขมรขึ้นมายังฐานที่ตะควายด้วย ซึ่งการที่กองทัพภาคที่ 2 ยึดเนิน 225 ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของปราสาทตะควายไปประมาณ 2.4 กิโลเมตร ก็เท่ากับว่าเราสามารถรบกวนการส่งกำลังบำรุง และทหารหรือถึงขั้นตัดเส้นทางที่ทหารกัมพูชา จะเข้าถึงเนิน 350 และปราสาทตะควายตามเส้นทางถนนได้แล้ว และการยึดเนิน 225 ก็เป็นการเสริมแรงให้การสถาปนาความมั่นคงเนิน 350 และปราสาทตะควายยิ่งเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันไม่มีข่าวเอ่ยถึงทหารเขมรในช่องติ๊กเบาะเลย ผมเข้าใจว่าก็น่าจะถอนกำลังไปหมดแล้ว หรือถ้ายังอยู่ก็เท่ากับว่าทหารชุดนี้ถูกปิดล้อมครับ ปลจถ้าทหารเขมรจะขึ้นมาตีในอนาคตก็ยากหน่อยครับตอนนี้ เพราะเข้าใจว่าไอ้กระเช้าจากพื้นที่ราบขึ้นมายังฐานที่ตะควาย คงถูกทหารไทยทำลายไปแล้วเช่นกัน หรือถ้ายังใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในยามที่มีการปะทะกัน เช่นเดียวกันครับที่กองทัพภาคหนึ่งเผย ยึดคืนหนองย่าแก้วบ้านคลองแผงได้แล้วกำลังดำเนินการสถาปนา แต่ยังพบว่าทหารกัมพูชาระดมยิง BM-21 โจมตีต่อเนื่อง ฝ่ายทหารไทยใช้อาวุธยิงตอบโต้กลับต่อตำแหน่งทหารกัมพูชา อย่างไรก็ตามนะครับ มาก่อนหน้านี้เองก็ได้มีการเผยภาพถ่ายบริเวณบันไดไม้ 1,181 ขั้น ที่ปราสาทคณา หลังทหารไทยเข้ายึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ และสถาปนาความมั่นคง พร้อมอัญเชิญธงชาติไทยปักเหนือพื้นที่ดังกล่าวเมื่อหลายวันก่อน ซึ่งปัจจุบันทหารไทยได้ทำลายบันไดไม้ดังกล่าวทิ้งทั้งหมดแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารกัมพูชาสามารถกลับขึ้นมาที่ปราสาทคณาได้อีก และทหารไทยยังได้เข้ายึดระบบแอนตี้โดรนของทหารกัมพูชาในแนวหน้า นอกจากนี้เองทหารไทยบุกตีฐานที่มั่นทหารกัมพูชาในแนวหน้าแตกอีกหนึ่งฐาน แต่เมื่อทหารไทยเข้าตรวจดูฐานทหารกัมพูชาในแนวหน้า หลังเข้ายึดได้สำเร็จ ก็พบทั้งปลากระป๋องมาม่าไทย กระสุนปืน ลูกระเบิด บุหรี่ซอง และแถมมีถุงยางเกลื่อนซะด้วยแหม่เอาไว้ใช้กับใครกันนะ ต่อมาครับก็มีคลิปทหารไทยใช้ปตอบอฟอส LVS L70 40 มิลลิเมตรยิงถล่มแนวหน้าทหารกัมพูชาในเหตุการณ์ปะทะเดือดที่ปราสาทตะควาย ปัจจุบันทหารไทยเข้ายึดคืนพื้นที่สำเร็จ 100%และสถาปนาความมั่นคง รวมถึงปักธงชาติไทยเหนือปราสาทดังกล่าวแล้วด้วย และยังมีคลิปความเสียหายของคาสิโนบริเวณช่องอานม้า ภายหลังถูกโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยเมื่อหลายวันก่อน โดยปัจจุบันทหารไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์ พร้อมสถาปนาความมั่นคงในบริเวณดังกล่าวแล้วด้วย อย่างไรก็ตามครับ สมรภูมิรบก็ยังไม่จบแน่นอน เพราะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องจบด้วยลูกกระสุนเหมือนเดิม หลังคืนที่ผ่านมายังดุเดือดสว่างทั้งป่า ทหารไทยยิงกระสุนส่องสว่างเหนือตำแหน่งทหารกัมพูชาในป่าแนวหน้าที่ชายแดน เพื่อเปิดทัศนวิสัย ก่อนเสิร์ฟกระสุนปืนใหญ่ M198 ฮาวิตเซอร์ 155 มิลลิเมตร ให้กินพร้อมกันจุกๆ ถึง 3 ลูก
โอ้ เขายิงกันมันจุดพลุเลย โอ้ย เฮ็ดหัวเลย โอ้ เขายิงกันมันจุดพลุเลย โอ้ย เฮ็ดหัวเลย